ยามาฮ่าฟีโน่รุ่นคาบูนะครับ สตาร์ทยากตอนเช้านะครับแต่ว่าถ้าติดแล้วเนี่ยนะกลางวันเนี่ยมันก็สตาร์ท ง่ายนะครับ จะเป็นเฉพาะช่วงเช้านะ ดูนะครับสตาร์ทให้ดูนะครับ อันนี้ประมาณสัก9 โมงนะ สตาร์ทไปแล้วรอบหนึ่งไม่ติดนะครับ มาดูวิธีแก้ปัญหานะครับลองดูนะครับ ในกรณีที่มันสตาร์ทติดยาก เฉพาะตอนเช้านะครั้งแรกนะครับ ถ้าเจออาการแบบนี้นะครับ ลองแก้ปัญหาตรงนี้ดูนะครับ ลองแก้ดูก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่ารถของท่านมีปัญหาอย่างอื่นร่วมด้วยหรือเปล่านะ ตรงนี้นะครับ นี่ฮะยาง เขาเรียกอะไรไม่รู้เนี่ยนะไอ้ยางเนี่ยยางฝา น้ำมันเนี่ยฮะ เนี่ยสังเกตดูนะมันแตกลายงานะเนี่ย มันเสื่อมอ่ะ มันเสื่อมแล้วมันเหมือนมันแข็งอ่ะนะ ทำให้อากาศเข้าไปได้นะครับ อากาศซึมเข้าไปได้นะครับ อากาศเข้าไปได้ทำให้น้ำมันมันเป็นไอนะ เป็นไอน้ำอ่ะนะครับ พอน้ำมันเป็นไอน้ำนะไอน้ำก็จะวิ่งไป ไปหาที่คาบูนะครับ ลงไปที่คาบูนะครับ ทำให้คาบูมีน้ำนะครับ มันก็เลยสตาร์ทไม่ติดนะครับ ทีนี้ถ้าเราสตาร์ทไปเรื่อยๆนะน้ำมันแห้งนะ น้ำมันระเหยน้ำมันแห้งมันก็ติดนะครับ ลองเปลี่ยนดูนะครับ ลองหาซื้อดูมีขายไหมนะถ้าไม่มีขายก็ต้องซื้อยกฝานะครับหรือไม่ก็ ไปหายางรถยนต์ยางในรถมอเตอร์ไซค์มาใส่นะตัดให้มันกลมๆอย่างเงี้ยใส่แทนเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอายางมอเตอร์ไซค์ ยางในมอเตอร์ไซค์ใส่ดูก่อนนะฮะ ระหว่างที่หาอะไรมาเปลี่ยนนะครับ ดูนะครับว่าพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะวันนี้ก็ประมาณ8 โมงเช้านะเดี๋ยวจะมาทำการสตาร์ทดูนะฮะ ผมได้ลองเอาฝาน้ำมันนะอันใหม่มาใส่นะฮะแต่ว่ามันไม่ใช่ฝาใหม่หรอกฝาเก่าอะไรเป็น แปลมาจากรถไอ้พวกเวฟนะมาใส่แทนนะมาใส่กันได้นะครับอันนี้คืออันเก่านะเนี่ย แตกลายงานนะแต่ว่าผมเอาเนี่ยไปใส่เวฟก็ไม่เป็นไรนะสตาร์ทติดอยู่นะครับ อาจระบบอาจจะไม่เหมือนกันนะคาบูตัวนี้อาจจะออกแบบมายังไงไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับอันนี้เป็นเปลี่ยนฝาไว้นะฮะ ค้างคืนไว้นะฮะ อันนี้ครั้งแรกนะครั้งตอนเช้าครั้งแรกนะครับ ผมจะสตาร์ทเท้านะครับเพราะว่าไอ้ แบตเตอรี่มันหมดนะครับ ก็นะฮะอย่างที่เห็นนะฮะก็สตาร์ทติดนะครับ สตาร์ททีเดียวติดอยู่นะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกี่ยวกันไหมนะแต่ว่าพอผมเปลี่ยนแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยถ้าฝาเดิมมันก็จะ ติดยากนะนี่ฝาเดิมนะดูนะเนี่ยอันนี้ฝาเดิมมันนะ มีการแตกลายงานะครับ ส่วนตัวนี้นะ อันนี้เป็นฝาคันนู่นนะครับเวฟ125นะเอามาใส่มันใส่ได้อยู่นะ อันนี้ยังไม่แตกนะยังดีอยู่นะ ก็แสดงว่าไอ้ฝาของ Honda เนี่ยมันทนกว่านะครับ เพราะว่านี่ตั้งแต่ติดรถมานะยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ มันสภาพมันก็ยังไม่แตกลายงานนะยังนิ่มๆอยู่นะ ฮอนด้านะครับของ Honda ส่วนอันนี้ของ Yamaha เนี่ย ก็รถก็จะปีไล่ๆกันนะ แต่ว่าอันนี้ แตกลายงาแข็งนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะลองดูนะฮะ ผมไม่ได้ไปทำอะไรนะครับไม่ได้ไปล้างขบูไม่ได้ไปทำอะไรเลยนะครับผมเปลี่ยนเฉพาะตรงนี้นะฮะ ลองดูนะเดี๋ยวจะไปหาซื้อยางมาใส่ดูนะ มันมียางขายอยู่นะสั่งในออนไลน์นะ โอเคนะครับผม ลองดูนะครับ ก็อาจจะเป็นสาเหตุอื่นก็ได้นะลองดูก่อนนะถ้ามันไม่หายค่อยไปซ่อมที่อื่นนะอันนี้ก็ลองง่ายๆก่อนนะ โอเค พูดถึงฝาเนี่ยนะ บางทีเราตอนเราซื้อเราก็อาจจะไม่มั่นใจเราซื้อมาใส่แล้วมันจะเฮ้ยมันใส่ได้ไหมคนละรุ่นคนละยี่ห้อนะ ก็ใส่ได้นะอันนี้ของเวฟ125มา <laughs> มันก็ไม่เหมือนกันเท่าไหร่นะแต่ว่ามันไอตัวเกาะมันนะ ไอตัวเนี้ย มันก็เข้าตรงนี้ได้นะ ใส่ได้ซื้อรุ่นนี้ก็ได้นะ เวฟ125เนี่ยทนดีว่ะนะ ซื้อยกฝาเลยก็ได้เนาะ แต่ซื้อแต่ยางก็ได้อยู่นะ ใช่ไหม ใส่ได้เหมือนกัน <laughs> โอเค